ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรบรรยากาศการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสยังคงคึกคัก อย่างร้านอาหารตามสั่งตำมั่วหน้าจวนตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรก็พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงกลางวันพักเที่ยงนะคะ หน้าร้านก็เต็มไปด้วยลูกค้าค่ะ แม่ค้าก็บอกว่ายอดขายเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติมาก ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยหลังจากที่ซบเซามานานค่ะ
ส่วนมากจะคนละครึ่งเยอะ
การสแกนนี่อะไรยุ่งยากไหมครับ
ก็ไม่ยุ่งนะคะง่ายดี ก็ง่ายก็ไม่ยุ่งยากอะไร
คิดว่าโครงการนี้ยังไงครับกระตุ้นเศรษฐกิจดี
กระตุ้นดีค่ะโครงการนี้กระตุ้นเศรษฐกิจดีมากเลย
อยากให้มีต่อไป
ใช่อยากให้มีเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันขายของดีไง
ที่จังหวัดพิษณุโลกประชาชนบางส่วนออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าโดยใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ หลายคนก็ยอมรับว่าไม่คิดว่าร้านเสื้อผ้านั้นจะได้เข้าร่วม แต่เมื่อมาพบก็เลยใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าเพราะว่าสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้มากค่ะ
ก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกเตรียมตังค์ไว้ว่าจะมาซื้อเสื้อกี่ตัว
อ๋อตอนแรกว่ากะว่า2ตัวเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ประมาณ2ตัวที่ใส่ทำงานนะคะค่ะก็เลยตอนแรกไม่ได้แผนว่าจะต้องใช้คนละครึ่งลืมไปแล้ว พอมาแล้วได้ยินเขาบอกว่าคนละครึ่งได้ก็เลยเอาลองดูก่อน